สวัสดีนักลงทุนครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ข่าวเศรษฐกิจรอบโลกกันนะครับ อย่าลืมนะครับ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่ครับ รับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองคำกับเรา ใครสนใจคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเย็นวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังค่อนข้างทรงตัวนะครับหมายความว่าเขากำลังจะรอข่าวคืนนี้ครับทุกท่านอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับเดี๋ยวจะมีข่าวเกี่ยวกับการแถลงของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งหลายๆคนมองว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดนะครับที่ส่งผลกระทบต่อทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นๆนี้เลยเราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวราคาน้ำมันกันก่อนเลยดีกว่านะครับทุกท่านเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมไม่ได้พูดถึงราคาน้ำมันนะครับมีคนสอบถามเข้ามาเหมือนกันในคืนที่ผ่านมาครับทุกท่านราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบกันไปนะครับเนื่องจากนักทุนยังคงวิตกเกี่ยวกับผลกระทบด้านอุปสงค์พลังงานที่เกิดจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่พอเรามาดูในตัวกราฟแล้วจริงๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเขายังมีการวิ่งขึ้นลงสลับกันไปนะครับเป็นลักษณะของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคอยู่เลยโดยในส่วนของตัว เอส แอนด์ พี Global นะครับมีการเปิดเผยผลสำรวจความเห็นของนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเนี่ยอาจจะมีการลดลงราว สองจุดห้า ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมครับส่วนสถาบันปิโตรเลียมอเมริกาหรือว่า เอ พี ไอ นะครับซึ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันของสหรัฐเนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในวันอังคารนะครับเปิดเผยมาแล้วว่าสต็อกน้ำมันดิบลดลงประมาณ สี่จุดเจ็ดสองแปด ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมครับอย่างไรก็ตามครับทุกท่านราคาน้ำมันยังคงต้องติดตามประเด็นในเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า กันอย่างต่อเนื่องนะครับถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าโควิดเข้ามาจริงๆเนี่ยราคาน้ำมันจะเป็นยังไงครับถ้าคนกลับมาวิตกกังวลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ก็อาจจะส่งผลลบต่อราคาน้ำมันก็เป็นได้เหมือนกันนะครับพอเราพูดถึงเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยเราก็ต้องกลับไปดูนะฮะว่าตัวเลขมีการเคลื่อนไหวอย่างไร ตัวของสกุลเงินปอนด์นะครับเมื่อคืนนี้มีคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะคุณทำไมเขามีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาผมได้รับการรายงานข่าวนะครับจาก เอฟ เอ็กซ์ Street ครับเขาบอกว่าตัวของสำนักข่าว Reuters นะครับมีการรายงานมาว่าตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่ของ ยู เค หรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยในช่วงวันที่ผ่านมามีการปรับตัวลดลงนะฮะสู่ระดับต่ำที่สุดในรอบสามสัปดาห์เลยซึ่งก็คือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับจากช่วงก่อนหน้านี้จะตกอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่หมื่น ตลอดเลยนะครับก็ถือว่าตัวเลขเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยออกมาเพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจในปีนี้ของอังกฤษเลยนะครับว่าจะเติบโตเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังเร่งฉีดวัคซีนสำเร็จครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ปรับเพิ่มคาดการขยายตัวของเศรษฐกิจอังกฤษในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นสู่ระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับระดับของสหรัฐหรือเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากระดับคาดการณ์ในเดือนเมษายน เนื่องจากอังกฤษมีอัตราการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในระดับที่สูงมากเมื่อเทียบกับหลายประเทศทั่วโลกครับปัจจุบันนี้นะครับอังกฤษได้ฉีดวัคซีนให้กับประชากรผู้ใหญ่แล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขออภัยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเริ่มมีการชะลอตัวลงจนอังกฤษเนี่ยสามารถยกเลิกกฎการเว้นระยะห่างทางสังคมเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับนอกจากนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ยังยกย่องอังกฤษและแคนาดาสำหรับการวางแผนที่จะควบคุมการสนับสนุนทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ในระยะกลาง โดยอังกฤษมีกำหนดจะยุติโครงการมอบเงินอุดหนุนค่าแรงในช่วงที่ประชาชนพักงานในปลายเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับทางด้านของนายริชิกสุนักนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอังกฤษออกมาระบุว่ามีสัญญาณเชิงบวกว่าเศรษฐกิจของอังกฤษจะฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาดการไว้ในตอนแรกทั้งนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของอังกฤษลงนะฮะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี หกห้า แตะที่ระดับ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือในปีหน้าครับทุกท่านอันหนึ่งเศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยหดตัวลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นการร่วงลงรุนแรงที่สุดในรอบกว่า สามร้อย ปีเนื่องจากอังกฤษมียอดผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สูงเป็นอันดับต้นๆของโลกจนต้องมีการใช้มาตรการการควบคุมที่เข้มข้นเป็นเวลาหลายเดือนตัวนี้เป็นข่าวเก่านะครับทุกท่านตัวนี้ยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสก็คือยอดผู้ติดเชื้อที่มีการปรับตัวลดลงแล้วก็สถาบันการเงินยกระดับปรับคาดการณ์การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของ ราชอาณาจักรครับตรงนี้ถึงจะส่งผลดีต่อสกุลเงินปอนด์ได้นะครับทุกท่านเราไปดูกันที่ข่าวของจีนกับสหรัฐกันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดมีการรายงานจากสำนักข่าว InfoQuest ครับบอกว่าสถาบันเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศปีเตอร์สันนะครับหรือว่า พี ไอ ไอ อี เปิดเผยว่าปริมาณการซื้อสินค้าสหรัฐของจีนยังคงต่ำกว่าเกณฑ์ที่ระบุไว้ในข้อตกลงการค้าแม้จีนได้นำเข้าสินค้าโดยรวมจากสหรัฐเพิ่มขึ้นมากก็ตามทั้งนี้เมื่อเดือนมกราคมปี หกสาม ที่ผ่านมาครับในสมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาดไปทั่วโลกนั้นจีนได้ตกลงที่จะซื้อสินค้าและบริการจากสหรัฐเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างน้อย สองแสนล้านดอลลาร์ซึ่งในข้อตกลงการค้าเฟสแรกนั้นนะครับสินค้าที่จีนต้องซื้อประกอบด้วยสินค้าทางการเกษตรพลังงานและสินค้าอุตสาหกรรมบางกลุ่มอย่างไรก็ดีนายชัดพีบาวนักเศรษฐศาสตร์ของ พี ไอ ไอ อี ระบุว่าณสิ้นเดือนมิถุนายนข้อมูลของรัฐบาลจีนและสหรัฐต่างบ่งชี้ว่าจีนซื้อสินค้าจากสหรัฐไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายเมื่อนับจากต้นปีนี้จนถึงปัจจุบันเลยครับจีนนำเข้าสินค้าจากสหรัฐในช่วงครึ่งปีแรกเพิ่มขึ้นแต่ แปดจุดเจ็ดเก้าสี่ หมื่นล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปี หกสาม และเพิ่มขึ้น สี่สิ สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสอง ขณะเดียวกันจีนส่งสินค้าออกไปยังสหรัฐ สองจุดห้าสองแปดหก แสนล้านดอลลาร์ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ เพิ่มขึ้น สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปี หกสาม และก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสอง ครับทั้งนี้สหรัฐยังคงเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของประเทศจีน แม้ว่าในสมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทั้งสองประเทศจะเผชิญกับความตึงเครียดทางด้านการค้าที่รุนแรงก็ตาม นี่ก็คือข่าวสารรอบโลกนะครับที่เรานำมาอัปเดตให้นักลงทุนฟังด้วยกันครับผม สวัสดีครับ